สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jume DIY นะครับ ก็มีท่านผู้ชมนะครับ สอบถามคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากจะให้ผมอธิบาย แผงควบคุมนะครับ เครื่อง CNC ของผมนะครับ ว่ามีวิธีการ ต่อสายไฟยังไง แล้วก็เดินสายไฟยังไงนะครับนะครับ ระบบ GRBL นะครับ Arduino GRBL กันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อไปได้เลยครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนภาพการต่อสายไฟว่ามีอะไรบ้าง จุดที่หนึ่งนะครับ ที่เมาส์ชี้อยู่ตัวนี้จะเป็นบอร์ด controller นะครับ บอร์ด controller ซึ่งเราจะเรียกว่าบอร์ด Arduino นะครับ บอร์ด Arduino นี่นะครับ เป็นบอร์ดควบคุมหลักเลย จากบอร์ด Arduino เราจะต่อสายไฟ มาที่ตัว อ่าเขาเรียกว่าตัว stepper motor ของแต่ละแกนก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะฮะ ตัวนี้จากแผนภาพนะครับ จากแผนภาพเนี่ย ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตัว stepper เนี่ยมันจะต่อ มาที่ตัว driver ก่อนนะครับ ตัว driver ก่อนแล้วจากตัว driver เนี่ยก็จะต่อมาที่บอร์ด Arduino อีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งแกน x y หนึ่ง y สอง แกน y ของผมเนี่ยใช้มอเตอร์สองตัวก็เลยต้องมี y หนึ่ง y สอง แล้วก็แกน z อีกหนึ่งแกน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะต่อสายไฟจากบอร์ด Arduino ไปที่ Limit Switch ซึ่งตัว Limit Switch เนี่ยจะเป็นมันจะเป็นตัวเอาไว้จำกัดการเคลื่อนที่นะฮะ ไม่ให้แบบว่ามันแบบเคลื่อนที่ออกนอกแกนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอพอมันไปชนแล้วมันก็จะหยุด จุดสุดท้ายเราจะต่อสายไฟมาควบคุมตัว spindle ตัวนี้ เพื่อควบคุมนะครับ ควบคุมความเร็วรอบของอ่าตัว ตัวเขาเรียกว่าหัวกัดงานของเราได้นะครับ ตรงนี้นะครับ การต่อสายไฟก็จะต่อไปที่สามองค์ประกอบด้วยกัน จากจอภาพนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า Arduino Uno บวก GRBL นะครับ GRBL คืออะไร GRBL เนี่ย มันถ้าพูดง่ายๆก็คือว่า คล้ายๆกับตัว Windows นะครับ เวลาเราซื้อเครื่องคอมใหม่ๆมาเนี่ย เราจำเป็นต้องลง Windows เครื่องคอมเราถึงจะใช้ได้ ในกรณีนี้ก็คล้ายๆกันครับ ถ้าเราซื้อบอร์ด Arduino มาใหม่ๆเนี่ย มันก็ยังไม่สามารถที่จะไปควบคุมตัว เครื่อง CNC อะไรของเราได้ เราต้องทำการลงตัว GRBL หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อน นะครับ ซึ่งตัวตัว GRBL เนี่ยมันก็จะมีมีอยู่หลายเวอร์ชันนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ประมาณช่วงนี้มันก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง H นะครับ ซึ่งแต่ละเวอร์ชันเนี่ยขา pin มันนะครับ ตรงเนี้ยขา pin เนี่ย มันอาจจะมี ความแตกต่างกัน ฉะนั้นถ้าเราใช้เวอร์ชันไหนก็ควรจะต้องอ้างอิง ขา pin ตามเวอร์ชันนั้น แต่ผมแนะนำให้ใช้เวอร์ชันใหม่เพราะว่ามันจะมีการแก้ไขข้อผิดพลาดอะไรต่างๆนะครับ โอเค ท่านั้นถ้าเราใช้ตัว GRBL เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ขา pin นะครับ ขา pin ที่เราต่อไปควบคุมตัว Stepper Motor หรือตัวอ่า Spindle เนี่ย มันก็จะมีขาตามตามแผนภาพตัวนี้ อย่างเช่นนะครับ ถ้าขา pin ขาที่สองเนี่ย มันก็จะควบคุมความถี่ไปให้มอเตอร์แกน x ขาที่สามคือแกน y นะครับ ขาที่สี่ก็แกน z ควบคุมทิศทางของ stepper motor แต่ละแกนก็ขาหกขาเจ็ดนะครับผม โอเค ท่านผู้ชมก็น่าจะพอรู้จักบอร์ด Arduino นะครับ Arduino Uno กับ GRBL พอคร่าวๆแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัว Stepper Motor บ้างว่ามันมีขา pin อะไรนะฮะ ขา pin อะไร อย่างที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้ตัว ที บี หกห้าหกศูนย์ นะครับ แต่ตัวอย่างนี้ผมจะเอาตัว ที บี หกหกศูนย์ มาแสดงนะ ซึ่งรายละเอียดของขา pin อะไรต่างๆ มันจะเหมือนกัน โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะฮะ ตัว Stepper Driver นะครับ มันจะมีส่วนสายไฟที่จะต้องต่อไปกับบอร์ด Arduino Uno เนี่ย อยู่ สองเส้นนะฮะสองเส้นหลักๆนะครับ สองถึงสาม เส้นหลักๆหนึ่งเลยก็คือสายเพานะครับ สายเพา พี ยู แอล ตัวนี้ เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหรือสาย step นะครับ สาย step มันจะมีเพาบวกเพาลบนะฮะ dir สาย dir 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 บวก dir ลบ ตรงนี้ก็คือ direction นะครับ ควบคุมทิศทางการหมุนของมอเตอร์ให้หมุนซ้ายหมุนขวา อี เอ็น เอ ก็คือสาย enable นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเปิดปิดการใช้งาน stepper motor ส่วนตัวนี้ A บวก A ลบ B บวก B ลบ ตรงนี้เราจะต่อสายไฟไปที่ stepper motor ซึ่งจะมี สี่ เส้น จาก GRBL เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง กำหนดว่า pin ที่ สอง เราจะต่อสาย step หรือสายเพาจากตัว driver pin ที่ ห้า จะเป็นการต่อสาย direction นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Stepper Motor Driver กันก่อน อันนี้ท่านผู้ชมยังไม่ต้องสงสัยนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ วิธีการเนี่ยเราจะทำการต่อสายนะครับที่เป็น E N A dir ลบแล้วก็เพาลบเนี่ยนะครับ สายเส้นสีดำตรงนี้ สายเส้นสีดำตรงนี้นะฮะเพาลบ dir ลบแล้วก็ enable ลบตัวนี้ ให้เราโยงสายไฟเข้าด้วยกัน แล้วก็โยงสายไฟไปที่บอร์ดกาวของบอร์ด Arduino นะครับ นี่นะครับ ส่วนสายเพาบวก เพาบวก สายเส้นสีเขียว เราก็ทำการต่อสายไปที่ pin สองนะครับ pin สองของบอร์ด Arduino ส่วน Direction บวก Direction บวก สายสีส้มตรงนี้เราก็ต่อไปที่ pin ที่ ห้า ของบอร์ด Arduino นะครับ นี่นะครับ การต่อสายไฟของแกน X ส่วน Stepper Motor ครับ เราก็ทำการต่อสายนะฮะเนี่ย A บวก A ลบนะซึ่งจะมี สี่ เส้นนะครับ ต่อใส่ ในส่วนของ Stepper แกน Y นะครับ ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะคล้ายๆกับแกน X เลย คล้ายๆกันเลยนะฮะเราก็ต้องทำการต่อสายไฟ อี เอ็น เอ ลบ เดอลบ แล้วก็เพาลบเนี่ย ตัวนี้แล้วก็โยงไปใส่ตัวพอร์ตกาวนะครับ พอร์ตกาวของ Arduino เหมือนกัน แต่ทีนี้จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเพาบวกนะครับ เพาบวกเนี่ยเราจะไปขาที่ สาม แทน แล้วก็เดอบวกก็จะไปขาที่ หก แทน ตามแผนภาพนะฮะ ตามแผนภาพของอแผนผังของขา GRBL หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แกน Y จะคล้ายๆกัน แต่ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าแกน Y ของผมมันจะมีมอเตอร์อยู่ สอง ตัว จะมีวิธีการต่อยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูแผนภาพ แกน Y นะครับ ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่า สายที่เราจะเข้าไปควบคุมนะครับ ควบคุมเพาต่อพอร์ตที่ สาม แล้วก็ Direction ต่อพอร์ตที่ หก นะครับ ก็จะทำการแยกทำการแยกไปที่ Driver วาย หนึ่ง กับ Driver วาย สอง นะครับ ก็คือจะจะทำการแยกสายสายไฟในการควบคุมในการควบคุมจากบอร์ด Arduino เนี่ยไป Driver วาย หนึ่ง วาย สอง แค่นั้นเองนะฮะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้มีความยุ่งยากหรือซับซ้อนอะไรนะครับ ในการต่อมอเตอร์ สอง ตัว
นะเพราะเราจะรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบาย
แผนภาพต่อไปนะครับ ก็มาดูวิธีการต่อสายไฟของแกน Z กันบ้าง ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่า
ดังนั้น
ก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน
แล้ว
เพียงแต่ว่า
มันจะที่เรียกว่า
เพาบวก ของแกน Z
รอบไปเนี่ย
เราจะเปลี่ยนไปใส่ pin ที่ สี่
เราจะมอง
บนบอร์ด Arduino
เขียวอยู่รอบๆถัดมา
ส่วนเดอบวก
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะ
เส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวตรงนี้ Direction บวกเนี่ย
ของผมนะฮะแล้ว
เราก็จะไปใส่ pin ที่ เจ็ด บนบอร์ด Arduino นะฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้งานต้องบอกว่ายังไม่มีคนมาครัว
แล้วส่วน E N A ลบ เดอลบ เพาลบ
ในนี่มัน
ก็ต่อไปสายกาว
ที่ผม
นะครับ
ตัวที่ผมชอบมาก
นี่คือเป็นแผนภาพของการต่อแกน Z ของเครื่อง CNC นะครับ